ความฟินความจิ้นมาแล้ว
มาจัดเต็มเพราะว่ามีสองคนนี้แหละเขามาพูดคุยกับเราเรื่องแรกประเด็นแรกเลย
ค่ะ อืม
งงไหมอยู่ๆปุ๊บเขาแซวไปแซวมาว่าเอ๊ยยังไงคุณน้ำหนักขึ้นเหรอ
ค่ะ เออ
เออมันเป็นยังไงอีนี่ก็งงเหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยก็มี
เออ
moment แบบเรื่องน่ารักให้เห็นกันแล้วก็เขาพร้อมที่เปิดเผยเรื่องลับๆด้วยนี่
น่ารัก อืม
ซึ่งเขาบอกว่า คู่จิ้นของเขาคุณปายเนี่ย
ค่ะ
กำลังดูแบบอวบอึมเป็นพิเศษนี่จากเดิม
เอ้ยดูน้ำหนักขึ้นใช่ไหม จากเดิม
น้ำหนักอยู่ที่
59
59ตอนนี้ขึ้นมากี่กิโลรู้ไหม
กิโลคะ
3 โล
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะคุณเรายังรู้สึกว่าปลายปลายยังตัวเล็กอยู่เลยอ่ะใช่ไหม
แค่ 3 โลมันอ้วนตรงไหนก่อนเดี๋ยวนะ โอ้ นะฮะก็ขึ้นมาเป็น 62 นั่นเอง ซึ่งตัวเองก็บอกว่า
<laughs>
ก็ยอมรับแหละเนาะช่วงนี้ก็แบบ
ค่ะ
มีความสุขกับการ enjoy eating มีความสุขกับการกินนะฮะ
อ่า
มันจะน่ารักขนาดไหนอ่ะไปดูเสียงสัมภาษณ์กันจ้า
ค่ะ
น้ำหนักขึ้นใช่ใช่ใช่เป็นคน ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราน่ารักมาก น้ำหนักก็จะขึ้นมากครับ
ผมไม่ขอน่ารักนะ
ก็ช่วงนี้ เราทำงานแต่อยู่กับที่อยู่ในขอนแก่นอยู่ในละแวกที่อยู่บ้าน แล้วมันก็กินข้าวอร่อย มันก็มีเพื่อนนั่งกินข้าวมาออฟฟิศก็มีเพื่อนนั่งกินข้าวด้วย อยู่บ้านก็มีน้าทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน
คุณอร่อยทุกวันตลอด
น้ำหนักเราก็เลยเพิ่มขึ้นครับ
ทั้งปัจจุบันและในอดีตคุณกินอร่อยหมด
ของเพิ่มขึ้นตามความน่ารักผมก็บอกว่าไง
เอ
โอ้โห
อ ทีมงานบอกก็ไม่บอกอ่ะอีฉันไม่ได้ชื่อธนดลกับฉัตรนภานะจ๊ะ
<laughs> น่ารัก
<laughs> เออแซวแซวแซวทีมงานของเรานะฮะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดความจิ้นความฟินยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมก่อนหน้าก็จะเห็นว่านุกเนี่ยเขาซื้อที่ดินถึง15ไร่
จ้ะ เออ
หลายคนก็แบบเฮ้ยนี่คือ
ตอนแรกก็ถามเขาเหมือนกันว่าเอ๊ะจะแบ่งให้พี่หรือเปล่าเออพี่
ยังไง <laughs> เขาบอกว่าให้กี่ไร่คะ
เขาบอกว่าไม่ให้สักไร่พี่ไม่ได้เป็นอะไรกับหนู
เอ้ย
<laughs> แต่เขาใช้คนนี้หรือเปล่า
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะให้แบบโดยตรงนะแต่บอกว่าที่มีวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณปายๆเลยนะที่มาสู้อยู่ด้วยกันเคียงข้างอยู่ด้วยกันตลอดแบบนี้
เออ อ๋อ อืม
บอกเลยว่าน่ารักมากๆคุณผู้ชมแถมยังพูดอีกนะว่าที่ดิน15ไร่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมอบของขวัญให้คุณพ่อแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเซ็นโอนอะไรขนาดนั้นไปซื้อในช่วงจังหวะวันเกิดพอดีค่ะคุณผู้ชมก็เลยมอบเป็นของขวัญให้พ่อชื่นใจที่ผ่านมาคือน้ำพักน้ำแรงในช่วง2ปีที่ผ่านมานะคะเก็บเงินทำงาน
อืม เออ จ้ะจ้ะ อ่าอ่า อืม ครับ อืม
รวมถึงมีปลายๆเนี่ยคอยเคียงข้างด้วยเสียงนะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์แบบสุดฟินพร้อมกับ
ละมุนไหมละมุนไหม
ละมุนคุณแถมเปิดโมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณกันด้วย
เออ เออเอาไปดูกันเถอะอย่างนั้นนะไปจ้ะ
ไปจ้ะ
ก็ ที่ดิน15ไร่ก็เพิ่งจะซื้อเลยใหม่ๆหมาดๆเลย ซื้อวันเกิดพ่อด้วยซ้ำ
อืม คือตั้งใจเซอร์ไพรส์เขา
ก็ตั้งใจที่ ก็ไม่เชิงเซอร์ไพรส์หรอกครับก็จริงๆอ่ะเรามีแผนว่าเราอยาก จะมีอะไรที่จะทำในอนาคต ในที่ดินแปลงนี้ในที่ดิน15ไร่นี้
อืม
เราก็เลย มันตรงกับวันเกิดพ่อพอดี มาตรงกับวันเกิดพ่อพอดีก็เลยงั้นซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้พ่อเลยก็ขอบคุณอยู่ขอบคุณไปขอบคุณพี่สิงห์ขอบคุณ FC ขอบคุณตัวเองด้วยที่ในวันที่เราตกต่ำดิ่งมากๆแล้วเราไม่ท้อเรายังสู้มาจนถึงวันนี้จนทำให้มีพี่ๆ FC เยอะมากแล้วก็ทำให้ มีแรงที่จะ ซื้อ15ไร่ให้กับ พ่อ
ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับก็มีคุณนุ๊กธนดลที่ร่วมเดินทางมาตลอดจะเดินทางทุกๆซีซั่นของชีวิตตั้งแต่ ที่ไม่มีเงินสักบาทจนมาถึงวันนี้ อยากขอบคุณที่ คอย คุณนุ๊กธนดลเปรียบเสมือนครูคนแรกในชีวิตที่สอนร้องเพลงสอนการ entertain สอนการใช้ชีวิตแบบนี้ครับก็ขอบคุณที่ คอยผลักดันขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอไม่ว่าเหนื่อยไม่ว่าท้อ นุกก็เป็นกำลังใจให้ไปเสมอก็ดีใจที่วันนี้ นุ๊กธนดลประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในชีวิตครับ
คือนุกเห็น FC เอาลง TikTok ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรา ยัง ตอนนั้นอะที่เราอยู่ด้วยกันแรกๆเลย นุกเห็น FC เขาลงเมื่อคืนนุกก็แอบยิ้มอยู่นะ อะไรวะที่คุณกลับบ้านอะ เขากลับบ้านครั้งหนึ่งนะพี่ เขาจะไม่อยู่ในสิงห์มิวสิกครั้งหนึ่งเขากลับไปเลย
แล้วกลับบ้านแล้ว
เขากลับไปเลยแล้วเขาก็โพสต์ถึงบ้านแล้วนะแล้วนุกก็ไปคอมเมนต์นุกไปอ่านดู คิดถึงมึงจังวะ ถ้ามึงไม่กลับมากูร้องไห้นะเว้ย อ๋อคอมเมนต์อย่างนี้แล้วก็บอกว่า ร้องไห้อะไรวะโอ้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 เด็กขี้แงอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วผมก็ไปพิมพ์คอมเมนต์อีกมึงต้องกลับมานะเว้ย กูแม่งคิดถึงมึงชิบหายเลยว่ะอะไรเงี้ย มันน่ารักมากโมเมนต์ในช่วงนั้นอ่ะ ก็ขอบคุณที่เลือกที่จะกลับมาเลือกที่จะกลับมาไม่งั้นก็เราก็คงจะได้ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ใช่
แล้วเราก็คงจะไม่ได้มามีพี่ๆ FC รักเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เขากลับมาและนำพาให้เรา มา เป็นคู่จิ้นกันแล้วก็เป็นคู่บุญกัน
ครับผม
โอ้ยเธอรีบตัดมาทำไมฉันกำลังดูอยู่เลยเธอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เธอนี่เขาแบบนี้เลยนะอ๋อ
<laughs> ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกัน
เขาแบบ เขาแบบแต่หัวด้วยอ่ะเธอแบบ
เขาบอกว่าขอบคุณที่
เคียงข้างกันโอ้
พี่ไปไปกลับมาคุณมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเล่าเมื่อกี้เลยนะเป็น moment ที่แบบ
อืม
ไปไปบอกว่าจะกลับบ้าน
อ่า
คุณนุกก็แบบเศร้าไงคุณว่าแบบเฮ้ยแบบฉัน
อืมอืม
คิดถึงว่ะอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแบบน่ารักมากแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีควงกันแบบจัดทริปนะคะไปทำบุญช่วยเด็กบนดอยกัน
โอ้ย เออ อ่า ทำบุญกันด้วย อนุโมทนาบุญด้วย
อนุโมทนานะคะ
นี่เขาเรียกว่าคู่รักคู่บุญจริงๆ
เออคุณรักที่ไหนคุณ
เอ้ยคู่จิ้นคู่บุญคู่ขอโทษนะครับแบบแอบพูดผิดนิดนึงเออ
จริงคุณ เอาคุณมาดูแฟนคลับของคุณนุ๊กปายหน่อยนะคะเขาเข้ามาบอกว่า
<laughs> ฮะ